ข้อที่ 7 นะครับกำหนดให้ a คือเซตของ x โดยที่ x สอดคล้องกับอสมการนี้มีค่าสมบูรณ์ด้วย แล้วก็ a เป็นสมาชิกที่มีค่ามากที่สุดของเซตนี้นะครับ ถามว่าค่าของ a อยู่ในช่วงใด เราก็มาทำการแก้อสมการนี้กันนะอสมการตั้งต้นก็คือ absolute x ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ3ลบ x นะครับเจอรูปนี้เมื่อไหร่ ความหมายของมันก็คือ x ลบ1ค่าสมบูรณ์ถูกปลดแล้วนะ กลายเป็น x ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ3ลบ x นะครับ แล้วก็มากกว่าเท่ากับลบของตัวนี้ ลบของตัวนี้ก็คือลบ3บวก x คืออันนี้เนี่ยเราแอบใช้ทฤษฎีบทหนึ่งนะครับ ทฤษฎีบทนั้นมันบอกว่าถ้ามี absolute x น้อยกว่าเท่ากับ a นะครับ ความหมายของมันก็คือ x น้อยกว่าเท่ากับ a แล้ว x ก็มากกว่าเท่ากับลบ a นะครับ อันนี้คือวิธีการทำที่ถูกต้อง บางคนไปยกกำลังสองทั้งสองข้างอะไร วิธีนั้นใช้ไม่ได้นะครับ คือทำแล้วคำตอบจะไม่ครบหายไป หรือบางทีก็เกินมาอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ถูกนะครับ วิธีการแก้อสมการในกรณีค่าสมบูรณ์ที่มีตัวเดียว เราจะใช้ความจริงอันนี้ในการทำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้ เอาละทีนี้แก้อสมการนี้ก็ไม่ค่อยยากใช่ไหมไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับก็ไปดูทีละคู่ก็ได้ มาดูคู่นี้ก่อนนะดูคู่แรกนะครับ คู่แรกก็คือลบ3บวก x น้อยกว่าเท่ากับ x ลบ1นะครับ อันนี้ เราก็จะได้ว่าอะไร x กับ x ก็ทำไม ตาย ใช่ไหมก็เหลือลบ3น้อยกว่าเท่ากับลบ1ถ้ามันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมันแปลว่าอะไรครับคือลบ3เนี่ยยังไงมันก็เล็กกว่าลบ1อยู่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นความหมายคือมันเป็นจริงอะตัวนี้เป็นจริงใช่ไหมถ้ามันเป็นจริงนะครับความหมายของ x ก็คือ x เป็นอะไรก็ได้เข้าใจไหมคือถ้าเป็นจริงเนี่ยแปลว่า x เป็นอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นแค่เงื่อนไขนี้นะฮะเราจะได้ว่า x อยู่ใน R R คือจำนวนจริงนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าทำออกมาบางข้อกลายเป็นเท็จอย่างเช่นเป็นลบ3มากกว่าเท่ากับลบ1ถ้าเป็นมากกว่านี้เป็นเท็จใช่ไหมเพราะลบ3มันน้อยกว่าถ้าได้สมมุติว่าทำออกมาได้ลบ3มากกว่าเท่ากับลบ1เป็นเท็จก็จะสรุปว่า x ตัวนั้น หาค่าไม่ได้หรือว่าก็คือสมาชิกของ x ก็จะเป็นเซตว่างนั่นเองนะฮะแต่ในกรณีนี้เป็นจริงถ้าเป็นจริงสรุปเลยว่า x ก็คือจำนวนจริงใดๆคือเป็นอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นคำตอบไม่ได้ขึ้นกับก้อนนี้คำตอบมันขึ้นกับตัวนี้ต่างหากนะฮะเราก็มาแก้อันนี้กันอีกตัวหนึ่ง ย้าย x ไปฝั่งนู้นการย้ายด้วยการบวกลบของอสมการไม่มีผลนะฮะย้ายไปได้ลบเป็นบวกก็เป็น 2x ตัวนี้ก็กลายเป็น 4 เพราะฉะนั้น x ก็จะน้อยกว่าเท่ากับ 2 ใช่ไหมสุดท้ายขั้นตอนสรุปคำตอบนะครับการสรุปคำตอบก็คือให้เอาสิ่งที่ได้2ฝั่งมา intersect กันนะฮะเพราะว่าดูจากต้นโจทย์เลยคือ ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าตัวนี้แล้วมันก็ต้องมากกว่าตัวนี้คือมันพร้อมๆกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือต้องเอา2เงื่อนไขนี้มา intersection กันแต่ว่าตัวนี้เป็นจำนวนจริง คือ universe เอาไป intersect ใครก็ขึ้นกับตัวหลังตัวเดียวเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว x ก็คืออะไรอยู่ใน ลบอนันต์ไปจนถึง ช่วงปิด2นะครับ ทีนี้โจทย์บอกว่าให้ตัว a เล็กเนี่ยเป็นสมาชิกที่มีค่าที่มากที่สุดของ a ซึ่งเราทำแล้วใช่ไหมว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยสมการนี้ก็คืออะไรเซตของ x โดยที่ x อยู่ในช่วงนี้ ใช่ไหมลบอนันต์ไปลบอนันต์นะฮะไปจนถึงปิด2ที่ทำไปเมื่อกี้เนี่ยเพราะฉะนั้นตัว a คือตัวที่มากที่สุด ก็คือใครในเซตนี้ ใหญ่สุดแล้วก็คือตัว2นั่นเองเพราะฉะนั้น a คือ2 2อยู่ในช่วงไหน ข้อที่4นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบตัวเลือกที่4